ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคม 2567 ครับ มายามลอบครับ บรรยากาศครับ นะครับ ทุ่งนาครับ หญ้ากำลังเขียวครับ เว้ย ข้าวกำลังเขียว บ่แม่นหญ้ากำลังเขียว ข้าวกำลังเขียว นี่ครับ บรรยากาศบ้านนาเฮา ข้าวกำลังงามครับ บริเวณรอบๆ เนาะ ไป พาไปเบิ่งครับ นี่ครับ ทุ่งนากำลังเขียว กำลังเขียวงามๆ เลย มายามลอบครับ บรรยากาศ บ่ คลองปลาเพียบครับ คลอง ไป พาไปยามลอบ นี่แหละครับ มาใส่เบ็ดก็มาใส่นำจั่งซี้ละ เบ็ดก็ได้ นี่ ปลาเข้า ลอบก็สิใส่พุ้น จุดนั้นลอบไป ไปเบิ่ง คือบ่คือ หมานบ่หมานก็ลุ้นนำกันคือเก่าหั่นล่ะ คลองใส่ไก่ครับ ข้อดีของคลองคือว่าปลาครับ ได้ขยายพันธุ์ หน้าแล้งก็ ในคลองก็ยังมีปลา มีน้ำ นี่ครับ ลอบเฮา คือบ่คือ ใส่ไปนี่ล่ะ ใส่พอได้ยาม พอได้คลิป เบิ่งกันนะ มีจักตัวอยู่บ่ คือแอ่ง คือจังมิดจีรีอยู่ เอ้า ลุ้นนำกันนะครับเด้อ หมานบ่หมาน คือบ่คือก็ยก ว่างก็ยก โอ้ มันยังกัดออก ฮอยกัดครับ หนูว่ากัดปะ โอ้ โอ้ย เต่าครับ ติดเต่าตัวหนึ่ง เดี๋ยวปล่อยอีกแล้ว เอ้า บ่หมานครับ บ่หมาน บ่หมาน ติดเต่าครับ ลอบก็ได้ อ่ะ ปลดออกคือเก่า เต่าหลาย กัดลอบพร้อมคือนี่ มาสายบ่นี่ ออกมาบักละ โอ้ย อันปลาค่อใหญ่บ่ติดเนาะ ปลาค่อใหญ่เนาะ ติดไปแนวติดแนวกินบ่ได้เฮ้ย ออกมา เบิ่ง บ่ได้เฮ็ดหยังนี่ล่ะ เบิ่ง เอา คือบ่ออกล่ะ รุ่นนี้ใส่ยากจังเลยครับ รุ่นนี้ มันคือรุ่นเปิดข้างเนาะ ได้เต่า ของแท้ มีแต่ของแท้ ไป โอ้ ใส่ไปคือเก่าครับ รุ่นนี้รุ่นใส่ยากรุ่นนี้ บ่หมานมื้อนี้ครับ บ่หมาน พอได้ใส่ไว้ พอได้ลุ้นยามมื้อเช้าครับ พอได้ยาม ดีกว่าบ่มีแนวยาม พอได้ลุ้น <laughs> พอได้ลุ้น พอได้แยง พอได้เบิ่ง ถ้าโชคดีก็บักจัมโบ้ครับ รุ่นจัมโบ้ ถ้าโชคบ่ดีก็คือว่าหั่นล่ะ โชคบ่ดีก็เต่า ไป ไปใส่นำกันบัดนี้ ไปครับ ไปใส่ไว้คือเก่า ปลดเต่าออกละ นี่ครับทางเข้า มันมีคนถามเนาะ นี่ครับทางเข้า ทางเข้า ทางเข้าได้สองทาง นี่ครับ มีอีกทางหนึ่งนะครับ บางคนก็วางอย่างนี้ บางคนก็วางอย่างซี้ บางคนก็วางแนวนี้ ก็แล้วแต่มักนะครับ สำหรับผมว่าได้ทุกทางนะ นี่ครับ ไป ไปใส่ไว้คือเก่าเฮา ใส่ไว้ที่เดิม มื้ออื่นมาลุ้นใหม่ มันต้องมีสักวันเนาะ มันต้องมีสักวันที่หมาน นี่ครับ ผมใส่แบบนี้ มันต้องมีสักวัน โอเคครับ